สวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะที่อยู่ทางบ้านนะฮะเจอกับผมอีกแล้วนะฮะในช่องเวสป้าตะลอนไปกินเที่ยวนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว เมนูผัดกระเพราเนื้อนะครับ หลายคนที่ชื่นชอบสำหรับเมนูเนื้อนะฮะ นี่เลยนะครับ ไปสั่งกินที่ร้านเขาก็จะใส่ผัดกระเพราใบกระเพราสักสองสามใบนะฮะ ดังนั้นเราต้องมาทำกินเองนะครับส่วนประกอบครับเนื้อวัวนะฮะนี่เนื้อวัวผมไปซื้อที่ตลาดมานะครับ แดงสวยงามนะหนึ่งร้อยบาทนะครับเนื้อวัว นะครับส่วนประกอบที่สำคัญนะฮะ กระเพรานะครับผมแนะนำให้กระเพราบ้านนะครับกระเพราบ้านก็จะฉุน นะฮะกลิ่นจะแรงกว่านะครับใบของเขาก็จะลูกเล็กนะครับถ้ากระเพราที่ขายตามท้องตลาดที่ใบใหญ่ๆนะฮะใบใหญ่ๆ กลิ่นฉุนของเขาก็ไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็ตามด้วยพริกขี้หนูอ่าพริกขี้หนูสวนนะฮะ แล้วก็กระเทียม นะครับแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆนะฮะ เราไปดูที่ในคลิปกันแล้วกันนะครับ ตามไปเลยครับ ขั้นตอนแรกนะฮะเรานำเนื้อนะฮะเนื้อวัวนะฮะที่เราซื้อมานะครับมาหั่นก่อน นะฮะ หั่นตามใจชอบนะครับ ส่วนผมก็จะหั่นแบบบางๆนะฮะตามใจชอบเลยนะครับ เป็นเนื้อวัวนะฮะ อ่าเสียงอาจจะเข้าสักนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่า ข้างบ้านของผมนี่กำลังก่อสร้างอะไรสักอย่างนะเสียงโคตรดังเลย นะครับ หั่นบางๆนะครับตามใจชอบนะครับ ใครที่ฟันดีก็หั่นหนาไปเลยนะฮะ แต่บางเจ้านี่ก็จะ สับละเอียดนะครับสำหรับบางเจ้านะฮะ แต่ผมนี่ก็จะ หั่นบางๆนะฮะเป็นชิ้นๆนะฮะ พอคำนะครับ จะได้ เคี้ยวกรุบๆนะจ๊ะ นะฮะ ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวจะมาใส่นะฮะพริกขี้หนูสวนกับกระเทียมนะครับ ตามใจชอบนะฮะถ้าใครที่ชอบเผ็ดก็ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับ ผมนี่ก็พอประมาณนะฮะ แล้วก็โขลกรวมกันนะครับโขลกไม่ต้องโขลกให้ละเอียดนะฮะโขลกหยาบๆก็พอนะฮะ ถ้าโขลกหยาบๆนี่ก็จะได้สีสันนะฮะสีสันของพริกเขานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับโอเคเลยนะครับขั้นตอนต่อไปนะฮะเราใส่นี่เลยนะฮะน้ำมันนะฮะ น้ำมันอย่างดีเลยนะครับ ใส่ไปเพียงเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ เราจะใส่พริกลงไปเลยนะครับพริกนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ พริกที่เราโขลกไว้นะฮะแล้วก็ผัด นะฮะ ไว้สักครู่นะครับ จากนั้นเราใส่นี่ลงไปเลยนะครับเนื้อวัวนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็ผัดรวมกันนะครับ กลิ่นของเขาก็จะฉุนสักนิดหนึ่งนะฮะ ถ้าใครที่ทำอยู่ในบ้านก็ต้อง เปิด พัดลมนะครับพัดลมให้กลิ่นของเขาออกนะครับ เราจะเติมน้ำสักนิดหนึ่งนะฮะ นิดเดียวนะครับ โอเค แค่นี้ก็หอมแล้วนะฮะ ใบกระเพรายังไม่ใส่ ลงไปนะครับ บางร้านที่เราไปนั่งกินนะครับก็จะมีกระเพรานะฮะสามสี่ใบแล้วก็จะมี ถั่วฝักยาวนะฮะหรือแครอทนะฮะ แต่เราสั่งสั่งสั่งผัดกระเพรานะฮะ เราจะคนจนกว่า เนื้อของเขาจะสุกนะครับ บางท่านนี่ ชอบแบบว่าไม่ต้องสุกเยอะก็มีนะฮะแต่ผมชอบสุกนะครับเป็นคนที่ไม่กินดิบนะครับ ไปเรื่อยๆนะฮะ จากนั้นเรามาปรุงรสเลยนะครับ เราจะใส่ซอสปรุงรสนะฮะซอสถั่วเหลือง หยอดไปเลยนะครับ ซอสถั่วเหลือง นิดหนึ่งนะฮะ ตามด้วยน้ำปลา นะ น้ำปลาหยอดนิดนึง ตามด้วย ซอสหอยนางรมนะฮะ ไปเลยนะตามที่ชอบนะฮะใครที่ชอบ เยอะก็ใส่เยอะ ผมจะสร้างสีสันด้วย ซีอิ๊วดำนะครับ ซีอิ๊วดำสีสันสักนิดนึงนะฮะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็ผัดให้เข้ากันอีกทีนะฮะ กลิ่นของเขาก็จะหอมเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะฮะนิดเดียวนะครับ ใครที่ไม่ใส่ก็ได้นะฮะสำหรับน้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็ผงชูรสนะ แล้วก็ผัดรวมกันนะครับ อีกทีหนึ่งนะฮะ ให้เครื่องปรุงของเขาเข้ากันนะครับ โอเคนะครับจากนั้นเรามาชิมก่อนเลยนะครับ ว่ารสชาติของเขาจะเป็นเช่นไรนะฮะ ไม่ต้องทำอะไรฮะ ใส่นี่เลยนะครับ ใบกระเพรานะฮะใบกระเพราบ้านนะฮะใส่ไปเลยฮะ ใส่เยอะยิ่งดีนะครับ ต้ม ไปเลยนะครับ ใส่หมดเลยนะครับแบบใบกระเพราบ้านผมซื้อมาสองมัดมัดละห้าบาทนะฮะ เป็นกระเพราบ้านที่ กลิ่นของเขาก็จะฉุนนะครับ ก็ผัดรวมกันนะครับ เรียบร้อยนะฮะ ปิด ไฟเลยนะครับ ปิดไฟเลยถอยปั๊บแล้วก็ตักเลยนะครับ นี่ก็เป็นกะเพรา เนื้อนะฮะ ก็มีน้ำคลุกคลิกนะฮะ งามเลยนะครับ ครับ ข้าวสวยร้อนๆว่า สุดยอดเลยนะครับ โอเคนะฮะ นี่นะครับ ผัดกระเพราเนื้อนะฮะเนื้อซ่านะครับผมสวยงามนะฮะหิวข้าวทันทีเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะฮะสำหรับเมนูผัดกระเพราเนื้อซ่านะฮะสูตรจัดจ้านนะครับผมนะฮะกินกับข้าวเหนียว ร้อนๆนะฮะ ก็อร่อยสิ้นดีนะครับดูนะครับนะน่าทานไหมฮะ กระเพราสิบบาทสองมัดนะฮะแล้วก็เนื้อนะฮะเนื้อวัว นะฮะเป็นเมนูง่ายๆนะฮะทำอยู่ที่บ้านนะครับ ประมาณสิบนาทีก็เราก็จะได้กินผัดกะเพราฝีมือเราแล้วนะครับไม่ต้องไปง้อ ป้าข้างๆบ้านนะฮะไม่ต้องไปง้อคุณป้าที่เปิดร้านกะเพราสามใบ นะฮะฝากช่องสักนิดหนึ่งนะฮะสำหรับช่องของผมก็ Subscribe นะฮะกดกระดิ่งติดตามนะฮะในช่องเวสป้าตลอดไปกินเที่ยวนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับเมนูนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับโปรดติดตามว่าเมนูหน้าเราจะทำอะไรอีกนะครับหรือจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับก็โปรดติดตามได้เลยนะครับเมนูนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ